เพราะความหล่อเป็นเหตุทำให้ Andrew garfield ไม่ได้รับบทเป็น Mark zuckerberg ในหนัง The Social Network The Social Network นะครับผมเป็นภาพยนตร์อัตชีวประวัติของ Mark zuckerberg นะครับเจ้าของแอปแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียชื่อดังก้องโลก ที่กำกับโดยเดวิดฟินเชอร์ผู้กำกับชั้นครูนะครับผมโดยแรกเริ่มนะครับจริงๆแล้วความตั้งใจของเดวิดฟินเชอร์เนี่ยคือการมอบบท Mark zuckerberg ให้พระเอกอย่าง Andrew garfield นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้มอบไปเพราะว่าเรื่องของความหล่อของแอนดรูนะครับมันดูไม่เหมาะกับบทนี้สักเท่าไหร่นะครับผมและซึ่งเขามองว่ามันอาจจะเสี่ยงถึงขนาดที่ว่าอาจจะทำให้คนเนี่ยมีการวิจารณ์ถึงบทบาทนี้เกี่ยวกับความเหมาะสมของตัว Andrew garfield ด้วยนั่นเองครับซึ่งท้ายที่สุดเดวิดก็ได้ไปปรึกษากับมือเขียนบทที่ชื่อแอรอนซอร์กินนะครับผมผลมันก็เลยได้เป็นความเห็นตรงกันว่าควรมอบบทเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของมาร์คให้ไปเลยน่าจะเหมาะกว่า มันเลยกลายเป็นว่าแอนดรูนะครับก็เลยต้องไปเล่นเป็นบทเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของ Mark zuckerberg ที่ชื่อว่าเอดูอาโรเซเวรินแทนนั่นเองครับผมและในบทบาทของพี่มาร์คของเราก็ตกเป็นของเจสซี่ไฮเซนเบิร์กแทนนั่นเองครับผมเอาละครับทุกคนคิดยังไงกับเรื่องนี้เคยดูกันไหมครับแอนดรูเหมาะหรือไม่เหมาะกับบทที่ได้รับยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง